สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้อย่างที่เห็นกันในชื่อคลิปเลยนะ เราจะมาแนะนำ deck แปดสิบเปอร์เซ็นต์ win rate ครับอ่า <laughs> เนี่ยดูที่ชื่อคลิปก็รู้แล้วนะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ win rate เก่งมากๆ เอาบัสดัมเบิลดอร์การ์ดทองล้วนครับอ่าบอกกันเลยว่ามี inspiration มาจากการแข่งนะในช่องของคุณเบรนนี่ครับ มีคนหนึ่งผมก็จำชื่อในเกมไม่ได้ เล่นการ์ดทองล้วนเนาะเอาบัสดัมเบิลดอร์การ์ดทองล้วน ในช่องเนี่ยตอนผม live stream นะก็มีคนบอกว่าอยากเห็นครับอ่าเราก็เลยจัดมาเล่นกันแบบสนุกสนุกนะขำๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบเก่งมากมายมันเป็น deck ที่พอจะเล่นได้เฉยๆอ่าซึ่งพอไปเล่นแล้วจริงๆเนี่ยก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นได้นะ เพียงแค่ว่าเลเวลต้องเยอะหน่อยอ่าแต่ของผมเนี่ยเลเวลมันค่อนข้างน้อยเนาะเฉลี่ยก็คงประมาณ สิบสอง เอง สิบสอง สิบสาม อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครการ์ดทองเลเวลเยอะๆเนี่ยเอาการ์ดทองทั้งหมดยัดในดัมเบิลดอร์เนี่ยมันก็พอจะเล่นได้นะฮะลองจัดดูมีทั้งเวทมีทั้ง summon เก่งๆอะไรประมาณนั้นนะอ๋อแต่ว่ามีคู่ของคนคนนั้นน่ะอยู่ใน live stream ด้วยนะถ้าสมมติว่าใครรู้ว่าคนที่เป็นเจ้าของ deck เนี่ยชื่อในเกมอะไรอยากให้เครดิตก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าดัมเบิลดอร์การ์ดทองล้วนแบบมิมบีมแบบนี้มันจะสนุกและมันแค่ไหนครับ โอเคครับผมจะเอามาให้ดูกันตั้งแต่เกมแรกเลยนะเกมแรกเราเจอกับสองสาวครับอ่าสองสาวมานี่เลยแล้วก็คู่เราเป็นคุณ My World นะ ซึ่งคุณ My World เนี่ยเอ่อมาโผล่ในช่องเราด้วยนะหลังจากเกมนี้ครับ
Golden Snitch Confringo.
ก็มาดู deck การ์ดทองล้วนนะ
Golden Snitch.
Atmosphere Charm.
นี่ครับ
And
ผมเดินขึ้นมารอระวางโกเลมกระเป๋านะ
Totem Locomotor.
ช็อตแรกมาแบบเอ้ยโกเลม ขึ้นกระเป๋าขึ้นเรารอแบบนี้เลยเดี๋ยวโกเลมเลือดลดนิดนึงระวังกระเป๋าครับปรากฏว่า
Just another exam.
Stupefy ของแฮร์รี่ใบเดียวครับเคลียร์โกเลมสิบสามผมไปเลยนะ
Fantastic Beasts Suitcase.
Oh, this isn't what the book said.
เนี่ยความแรงของแฮร์รี่ใน rank สูงๆนะเออเวลแบบสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยยิงใบเดียวโกเลมเวลน้อยๆก็ตายได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใคร
Bludger. Chinese Fireball Trap.
ใจไม่ กล้าพอก็แบนแฮร์รี่ กันได้นะถ้าเจอใน
Just another exam.
rank สูงๆนี่ครับยิงที
Spells. Totem Locomotor.
หายหมดครับผมลง ไปค่าไล่ห้าค่าไล่หกเขายิงแค่ค่าไล่สองค่าไล่สามหายหมดเลยนะ
Time Turner. Confringo.
Oh, this isn't what the book said.
ครับอีกฝั่งเรียกเคลปี้มาเดดิเตอร์ไม่ได้ใช้ครับผมใช้คอนฟิงโกสวนไปได้ทันนะ
Nebulous.
Also,
แต่เคลปี้เขายังอยู่ครับพร้อมกับฟีนิกซ์ฮิวฮิวฮิว
Acromantula. Winged Catapult.
Golden
อันนี้เราสุ่มได้มาครับจากเฮอร์เมลนี่เมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมใช้เฮอร์เมลนี่แล้วก็การ์ดสุ่มใช่ไหมคาถามาตรฐาน
Headless Hunt.
Essence of Dittany.
นี่ครับแล้วเขาผมจะโยนฮิวให้กับไอ้เจ้าหนังสติ๊กนะ แต่ว่าเขาเสียการ์ดมาสองใบเพื่อฆ่าหนังสติ๊กผมเลยฮะรำคาญจัดนะ เอ็กเพเรียมัสใบหนึ่งไฟใบหนึ่งครับ เรียกมาหมาสิบแปดครับ ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ค่อยๆเคลียร์บอร์ดไปนะทำ damage ไปเรื่อยๆครับตอดเลือด ดูเหมือนเกมจะเสียเปรียบ แต่ว่าจบเลย <laughs> จังหวะนี้เนี่ยในไลฟ์ผมจำได้เลยนะ ผมงง เฮ้ยเลือดคุณไมโวเหลืออีกเป็นข้อเลยไม่ใช่หรอ แต่ว่าแฮร์รี่เขาแรงเกินไปนะ มีทั้งสายฟ้ามีอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับ แตกเกมแรก มาดูกันที่เกมที่สองต่อครับ เราได้คู่กับคุณอัลบัสพอตเตอร์อ่าซึ่งคนในช่องผมเนี่ย มีคนรู้จักด้วยนะ เป็นคนไทยนะฮะ ตัวตึงดัมเบิลดอร์อีกคนหนึ่งเลย เดี๋ยวมาดู step การเล่นเขากัน ถ้าสมมติว่าใครอยากเห็นอารมณ์เกมแบบมันๆเนี่ย แนะนำให้ไปดูย้อนหลังในไลฟ์นะ ตอนเล่น deck นี้เนี่ยบอกเลย ว่า
Just another exam.
ลุ้นกันอย่างกับ เชียร์มวยต้องใช้คำนี้
Was that a colourful entrance? I hope so.
ลุ้นกันอย่างกับเชียร์มวยครับ ทั้งผมทั้งคนดูนะ ต่างฝ่ายต่างลุ้น โอ้โห แบบมันจัด มาพากย์ย้อนหลังก็อาจจะอารมณ์เบาๆลงไปแล้ว บ้างเนาะ
Oh, this isn't what the book said.
เดี๋ยวอีกฝั่งเขาเป็นดัมเบิลดอร์เหมือนกันนะ แล้ว mana ผมเต็มครับ จังหวะนี้เดินขึ้นมาคูซิโอทิ้งไปเลยละกันสอง mana เราไม่รู้จะเล่นอะไรนะ วนการ์ดก่อน
Sure.
เอาวาราทิ้งไปเลยครับ ตอนแรกว่าจะยิงไข่นะ แต่ว่าไม่โดนครับ มีเจ้าแดเนียลบังอยู่ เขาเอาไข่วางมาข้างหน้าอย่างนี้ครับ
Norwegian Ridgeback.
ผมก็วางฮิวพร้อมกับไข่ไปเลย หวังจะฟักบ้างนะ ไม่รู้เขาจะให้ฟักหรือเปล่า ยังไม่ให้ครับ ตอนนี้ไข่ยังฟักไม่ได้ครับ มังกรเดินไปกัด กัดแมงป่องอยู่นะ ยังไม่ได้กัดไอ้นี่ แล้วผมก็โยนข้ามไปเลยครับ โยนไข่ไปเป็นไงเท่ไหม ตอนแรกกะจะโยนแค่มังกรตัวเดียวนะ แต่ว่าอ้าววงมันไกลครับ วงมันโดนไข่เราด้วย ไม่เป็นไร เรายื้อเกมไปก่อนครับ ดัมเบิลดอร์เก่งท้ายเกมใช่ไหม เราก็เอาการ์ดทองเราเนี่ย ยื้อเกมไปก่อนครับ หมุนมา หมุนมา ตอนแรกผมคิดว่าเขาปามาใส่ผมนะ ผมเลยเดินหลอกนิดนึง ปรากฏว่าเขาปาใส่มักกะนากาวครับ อ่า
Oh my.
จังหวะนี้เราใช้บ้างครับ มักกะนากาว ยิงไป ปับ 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 เขาวาร์ปหนีครับ โอเค ไม่เป็นไร มังกรมาอีกแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้คือเลือดเราเสียเปรียบมากๆนะ ถ้าดูเลือดเขาเกือบเกือบครึ่งหลอดแค่คนเดียว แต่ว่าเราครึ่งหลอดสองคนเลยนะฮะ ทางเดียวที่จะชนะได้ตอนนี้คือเลี้ยงเลือดแล้วให้ตายพร้อมกันนะ หรือไม่ก็ อ่า ยื้อไปจนถึงแบบ late game จริงๆ แล้วการ์ดเราแบบ
Together now.
วิดแบงได้รัวๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็เรียบร้อยครับช็อตนี้ แตกไปหนึ่ง ผมก็คิดละอุ้ยแย่ละ แล้วเดินกลับไปเขาล้อมหน้าล้อมหลังครับ โอ้โหแย่แย่มาก จะตายเอา จะตายเอา แต่ผมยังเอวผิวอยู่ครับ โอ้โห เลือดเหลือร้อยห้าสิบสองนะ
That's it for me. Good luck.
เอา warp หนี
Chinese Fireball Dragon.
ครับ
Golden Snitch.
เราก็เดินตรงเข้าขึ้นไปข้างหน้าเลยนะ ไปตายก่อนเลยครับ พอเลือดเพื่อนเราเนี่ยโดน Whiz Bang ดอกเดียวก็อาจจะตุยได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่ายื้อมากครับ
Norwegian Ridgeback. Whizbang.
เขามีไข่มาอีกแล้วครับ ผมรู้แล้ว เอ้ย ไอคนนี้ฟักไข่เราไม่ยอมนะครับ มาถึง late game เนี่ยดัมเบิลดอร์มี Whiz Bang สอง mana เนาะ แต่ดูช็อตนี้ครับ บัตเจอร์ผมนี่คือเข้าขา เข้า แบบเข้ามือเข้าขาจัดนะ
Essence of Dit. Kelpie.
เมื่อกี้เราโดนจดหมายใช่ไหม ปรากฏว่า บัตเจอร์ก็ยังรักเราฮะ
Whizbang.
สุ่มมาได้ดีจัดครับจังหวะนี้ แล้วเราก็ Whiz Bang รัวๆแล้วครับ
Fantastic Beasts suitcase. Patch you up. I'll do my best, I promise. Obscura.
เขา Whiz Bang มาผมรู้อยู่แล้ว มีออคูลัสสอง mana ครับ หลบไป โอ้โห สวยๆครับ จังหวะนี้ เขาซ้ำมา เลือดเลือดเพื่อนเหลือสี่ร้อยครับ จังหวะนี้ยังไงดี ฟักไข่อีกแล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีไข่ เรายังไง ไม่ยอมครับ เพื่อนไม่ยอมครับ น้ำผมก็น้ำด้วยเลย แล้วผมยืนแทงหน้าไปเลยนะ เพราะว่าเรามี Harry Potter ครับ แล้ว summon เราลุมเขาอยู่
Whizbang.
แล้วผมปาดักไปเลยครับถ้าเขาเดินขึ้นไปข้างบนเขาโดน ถ้าเขาไม่เดินเขาโดนนะ โอ้โห จังหวะนี้พลิกเกมกลับมาได้ฮะ ดูภาพกีฬามันๆกันอย่างต่อเนื่องครับ ตานี้จับเขาจับผูยังไงไม่รู้กดสุ่มต่อมาเจอกับคุณชาร์คครับ คุณชาร์คไอดีเด็กนะ ชากะคุง คนดูในช่องฮะ อันนี้เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเล่น deck อะไรนะ เขาก็ support เต็มที่ครับ โอ้โห เดี๋ยวดูเลยวันนี้ เกมนี้คุณชาร์กแบก เพราะเราแบกใครไม่ได้แน่นอนนะ
Just another exam.
มาครับ combo เดิมครับ
Spells.
เฮอร์ไมโอนี่กับสุ่มการ์ดครับ เราก็จะได้สุ่มมาทั้งหมดแปดใบนะ
Oh, this isn't what the book said.
แล้วผมได้ โอ้โหจังหวะเนี้ยเขาจะดึงคุณชาร์กนะ จริงๆแล้วอ่ะ ผมเดินมา off พอดี
Accio. Totem Locomotor.
กลายเป็นว่าเขาดึงโดน
Expelliarmus.
ดึงโดนผมแล้วขัดทุกน้ำผมไปนะ
Chinese Fireball Track. Atmosphere Charm.
ครับจังหวะนี้เขาลากลากเราลากเรามา เราก็ไม่เป็นไรครับ ไม่สนครับ เขาเป็นด็อบบี้นะ
Inflatus. Kelpie.
โอเคครับผมเคลปี้เก็บ stack ก่อนครับ เคลปี้เก็บ
Inflatus.
stack
That's impressive.
กะจะฆ่าเจ้ามังกรครับ
Inflatus.
มังกรยังไม่ตาย เคลปี้เรายังไง โดนเอ็กพาวโซไป โอ้โห
Totem Locomotor.
แต่ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงเลือดเขาสวยๆนะ ส่วนผมเนี่ย คุณชาร์กเลือดเต็มไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแทงก่อน เสียงเป็นไร เดี๋ยวผมแทงก่อนนะ
Fantastic Beasts suitcase.
สูตรเคสดูดทันครับโอ้โหจังหวะนี้วางสวยๆแล้วลงเจ้าแดเนี
Headless Hunt.
All right, everyone.
ยลมาผมก็
We're in this together now.
หมาฟ้าไปเลยเพื่อที่จะเอาแดเนียลลงให้เร็วที่สุดเนาะเดี๋ยวเขาได้ฮิวฟรีนานเกินไปครับ นี่ครับแล้วคุณชาร์กออปปูลัสพารอนกลับไปอีกฝั่งครับโอ้โห
Kelpie. Keep going. You got this.
จังหวะดีจัด
Orb of water.
ผมก็ออฟวอเตอร์ไปเลยครับไม่ให้
Augmenti.
เลือดต่างกันมากเราจะพยายามเลี้ยงเลือดแล้วเรามีเคลปี้ด้วย
Keep going.
แต่เขาดึงมา พยายามจะซ้ำผมครับซึ่งผมไม่สนนะ
You got this.
บอกเลยว่าผมไม่ สนครับจังหวะ
I'm too old for this.
นี้ ตีปกติไปครับ
Augmenti.
ยิงไปยิงไปเคลปี้เราตอดอยู่ครับโอ้โหไม่ตายไม่เป็นไร
Golden Snitch.
เคลปี้เลือดผมเหลือแค่สิบเก้านะ แต่ก็ยังแรงอยู่ครับไม่ตราบใดที่มันไม่ตาย
Incendio.
เอาซ้ำรอบที่สองครับ เดี๋ยวผมมีแฮร์รี่นะ เอาครับจังหวะนี้ลุ้นกันแล้วครับอุ้ยชุบไม่ทันแน่ๆครับโอ้โหยังได้อยู่
Standard Book of Spells.
ตอนนี้คุณชาร์กปล่อยตายได้เลยนะแต่ว่าถ้าผมจะตายผมก็แค่ลงแฮร์รี่เนาะเพื่อหาชีวิตที่สามครับ
Inflatus. Whizbang.
ในฝ่ายลงแฮร์รี่มาเราวิกแบงใส่ไปแบบสวยๆเลยครับ
Winged Catapult. Protego Totalum.
ไม่ได้ใช้นะแฮร์รี่ แล้ววันนี้ยิงยิงยิงไปครับตายไปอีกหนึ่งครับ
Thunderstorm.
ผมเดินวนไปวนมาคุณชาร์กวางโล่ไว้ให้นะแต่ว่าเราเดินวนไปวนมา
Totem Locomotive.
เพื่อที่จะ เอาฟอร์ไซแฮกิตออกครับอ่า
For all who fight against evil.
แล้วจังหวะนี้ต่างคนต่างตายสามครับผมพลาดนิดนึงตรงที่วางแฮร์รี่ไม่ทันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับชาร์กเก็บให้ มาดูเกมที่สี่ครับเกมนี้เราเจอกับคู่ชีวิตไม่ใช่ เจอกับคุณไอรีนด้วยก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ไอรีนนั้น นี่ครับ เรามาเจอกับอ่าเขาเรียกอะไรเนื้อคู่ฮะใส่ชุดกันมาแบบเดียวกันเลยนะเพียงแค่เป็น ตัวผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นเอง
Golden Snitch. Now you're in trouble.
ต้องเข้าขากันแน่นอนครับดูเลยครับเกมนี้
Here goes.
ผมวนการ์ดอยู่นะลงโกเลมไปครับ combo เราไม่มีอะไรมากครับ ใบไหนลงได้ลงไปครับการ์ดทองล้วนนะ <laughs> ไม่ได้มี combo อะไรมากมาย เพื่อนเป็น สเนปครับเดินไปเคลียร์ลูน่าและลูน่าเวลสิบห้าครับถือว่าสูงอยู่นะ
Fantastic Beasts Suitcase.
stack แดงแล้วครับเพื่อนเพราะอีกฝั่งเนี่ยทำอะไรกับเจ้าเควินไม่ได้
Headless Hunt.
มาฟ้าไปสวยๆครับโดนหลายตัวอย่างนี้คุ้มๆครับตึ้มไป
Essence of Dittany.
ฮิวไปครับได้ฮิวมาจังหวะนี้ ไม่รู้จะทำอะไรฝ่ายกับม้าดำใส่เราครับเราก็ไม่เป็นไรครับ
Accio.
ทำอะไรไม่ได้ดึง
Fantastic bomb!
ดูการในมือครับคาลายหนักๆทั้งนั้นครับโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนกำหมัดแล้ว เด็กอะไรของมันวะเนี่ย
Just another exam.
Standard Book of Spells.
แต่ดัน Book of Spell สองรอบครับเหมือนเดิมครับคุ้มๆได้เคลปี้มาครับได้พิกซี่มาได้หมอกมา
Cornish Pixies.
All right, everyone. We're in this together now.
การ์ดไม่ค่อย คุ้มเท่าไหร่เลยนะการ์ดสองสาม mana เยอะมากๆครับ
Protect you.
ถ้าเราคุ้มๆเนี่ยคือเรา เสกโกเลมค่าไล่หกมาที่สอง
Press behind play was chess.
mana เงี้ยเราจะคุ้มเนาะ
All right, everyone.
อย่างเนี้ยเคลปี้ค่าไล่หกเราเสกมาสอง
We're in this together now.
mana เนี่ยคุ้มครับ อวดาอะไรเงี้ย
Done for.
แต่เจ้ารองเท้ามันสอง mana อยู่แล้วเนาะเสกขึ้นมือมานี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
I'll do better next time.
นะครับจังหวะนี้ ผมเห็นเขายืนอยู่ในวงแล้วผมปา Howler ไปเลยครับ นี่ครับ โดนไปปลาย โดนไปปลาย เรียบร้อย เราก็เคลียร์ไปก่อนครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมต้องตายก่อนเพื่อนนะ ปรากฏไปไปมาๆด้วยความว่าเป็นสเนปครับ ไปยืนหน้าบอร์ด เลือดเพื่อนหายหวบเลยนะ เหลือแค่สามร้อยเท่านั้น ตอนนี้ผมก็เลยอ่ะ งั้นผม save ตัวเองนิดนึงละกันนะ
This is how one properly holds a wand here.
นี่ครับ เพื่อนดึงมาครับ พยายามจะเลี้ยงเลือดครับ เดินทุบเข้าไป โอ้โห จังหวะนี้แล้วผมคุกน้ำครับ ผมคุกน้ำคนนี้คนนั้น คูซิโอป้า เป็นไง แลกคู่กันไป วันนี้เราก็พยายามเลี้ยงครับ เหมือนเดิมครับ เลี้ยงเลือดครับ deck นี้นี่ต้องเลี้ยงเลือดเท่านั้นนะ ถ้าสมมติว่าเลเวลไม่เยอะครับ จริงๆก็ทุก deck แหละ ถ้าเราเจอกับคนเลเวลเยอะกว่า หรือ deck ที่ตึงกว่าเนี่ย ในดูโอเราพยายามเลี้ยงเลือดครับ เพราะว่าไม่ว่า deck ไหนถ้าตายคู่ก็แพ้นะ วันนี้เลือดต่างฝ่ายต่างโดนเลี้ยงเลือดกันแบบตึงๆครับ ผมวิดแบงมาแล้ว เลือดเหลือห้าร้อยกัน ฝั่งนู้นเลือดเหลือห้าร้อยกัน แต่ผมมีเคลปี้ครับ เคลปี้ผมหายไปแล้วกระเป๋าดูดเข้าไป
For all who fight against
จังหวะนี้กาเทียสสวยๆครับ จากเพื่อนครับ
For all who fight against evil.
ใช่ไหมจาก เพื่อนเนาะดูไม่ทัน น่าจะใช่
Chinese fireball.
เลือดเหลือสองร้อยครับ เราแย่แล้ว ผมคิดในใจแล้วเอ้ย
Book of spells.
เลือดหกเก้าเพื่อนยังไงดี
You've got this.
เพื่อนบอก เดี๋ยวโชว์เองสเต็ปเป็นไง โอ้โหช็อตนี้คือพลิกเกมเลยครับ ถ้าเมื่อกี้นี่เพื่อน warp ไม่สวยแบบนั้นนะ แต่ครับ
Show your temper.
warp สวยมากครับ มี warp หลอกด้วยนะ warp หลอกไปกลาง map ทีนึงอ๋ออย่างนี้ผมมาฟ้าไปครับ มาฟ้าไปเพื่อนรู้งานแล้ว เพื่อนเดินไปตายนะครับ ส่วนผมฮิวตัวเองอยู่นะ
Whomping Willow.
อีกฝ่ายบอกห้ามวีห้ามฮิวครับ ใช้สายฟ้ามาตัดฮิวผม ผมว่าโอเคเดินหลบ เดินหลบไปเดินหลบมาเลือดเหลือสามร้อยครับ เพื่อนเป็นสเนปเดินเคลียร์ได้อยู่นะ ส่วนผมต้องเอาคนนั้นออกจากวงครับ ปรากฏว่า move หมด <laughs> เอาออกไม่ได้ แต่ก็ขัดเข้าไปได้นิดนึงเนาะ
Whiz bang.
แล้วจังหวะนี้ผมรู้เลย เอ้ย move หมดแน่นอนครับ ทุกคนตรงนี้ยังไงก็ move หมดหมดแล้วนะ ยังไงก็เรียบร้อยครับ วิดแบงสวยๆจากผมเอง มาดูกันที่เกมสุดท้ายครับ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะอัลบัสพอตเตอร์อีกแล้วครับ อ่า เราได้เจอกับคู่ที่เคยพาเราชนะมาเราก็โอ๊ยอุ่นใจตานี้ยังไงตึงๆแน่นอน แต่ปรากฏว่าคุณอัลบัสดัมเบิลดอร์ไม่ได้เล่น เอ่อดัมเบิลดอร์เหมือนกับตาที่แล้วนะ เปลี่ยนไปเล่นลูน่าครับ ก็จะแบกเราได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่าดัมเบิลดอร์คู่เนี่ย มันก็จะดึงไป late game กันทั้งคู่ บางทีอาจจะดึงกันไม่ทัน แต่ถ้าเป็นลูน่าเนี่ยเขาก็ control board ช่วยให้ผมไปถึง late game ได้นะอ่า เก็บ stack เคลปี้กันไปง่ายๆครับ ชิวๆครับ เคลปี้เราโดนตึ้มไปทีเดียวตายอีกแล้วครับเคลปี้ ถ้าไม่ใช่แฮกริด ถ้าไม่ใช่เนวิล ไม่มีฮิวให้น้องเนี่ย น้องค่อนข้างจะตายง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยฮะ แล้วเขา Orb of Water คุ้มๆเลยครับ อันนี้ ตึมไป โอเค นกเราออกมาแบบไม่มีเกาะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่นกเรานกเพื่อน
Suitcase.
Just another exam.
Book of spells.
อันเนี้ยนกเราเป็นไง เวลต่างกันแบบ ปุ๊กปิ๊กน่ารักเลย เวลสิบ ออกมาแฮ่เจอโกเลมเวลสิบหกไปครับ ตีแทบไม่เข้า
Expulso.
Oh, this isn't what the book said.
นะครับคุณอัลบัสพอตเตอร์ที่ท้อใจครับ เจอกับอัลบัสดัมเบิลดอร์เราไปตาที่แล้ว เปลี่ยนสายเลย
Ashwinder. Expulso.
ตลกเกิน จังหวะนี้ครับ เคลปี้โดนครับ โอ้โห แล้วโดนจี่เคลปี้ครับ เมื่อกี้คุณอัลบัสพอตเตอร์จะฮิลเคลปี้ขึ้นมานะ ปรากฏว่าเดลิเตอร์มันเลือกจี่ไปที่เคล
Get this over with.
ปี้ก่อนครับ
This.
ไม่เป็นไรมีเคลปี้ผมใหม่ครับ ผมก็เดินมาหน้าบอร์ดเลยนะ พยายามจะเก็บ stack เคลปี้ครับ โดนไปโอ้โหหนึ่งดอกเท่านั้นครับ เมื่อกี้เลือดหายเป็นข้อ
Stand back.
นี่ครับ แล้วเขาก็ซ้ำเคลปี้เราตายไปนะ Harry Potter มันแรงจริงๆครับ โอเค ผมก็คุกน้ำนี่แล้วเดินหลอกด้วย ตอนแรกผมกะจะไปลวกให้โดนคู่แหละ แต่ว่าดูจากมุมแล้วมันทำไม่ได้เนาะ ผมก็เลยเดินกลับมาครับ
Chinese fireball dragon.
กลายเป็นว่ากลายเป็นการเดินหลอกเขาไปหนึ่งทีครับ ขัดไม่โดนนะ วิดแบงไปครับ กะจะเอาป้าให้ตายก่อนครับ จังหวะนี้ โดนปลาอัดไป คุณอัลบัสรู้ว่าเราจะทำอะไรครับ ก็ช่วยฉีดไปเลย หายไปครับ จังหวะนี้เลือดผมเหลือ เก้าสิบแปด save มากไปไม่ได้นะ ผมก็เดินแบบเดินล่อครับ เดินล่อ skill เดินล่อ skill move เราเยอะอยู่แล้วนะเท่าที่ดูเทสทอไปครับ พยายามเลี้ยงเลือดครับ คุณอัลบัส แมว ยี่สิบ กับโกเลม สิบสาม ครับ โอ้โห ต่อให้โกเลมจะฆ่าไล่ ยี่สิบ ก็น่าจะแพ้นะ เลเวลต่างกัน เจ็ดเวลครับ โอเค จังหวะนี้ คุณอัลบัสเลี้ยงเลือดจนคนนี้เหลือ หกสิบเก้า ครับ ผมต้องเล็งคนข้างบนบ้างเนาะ ยื้อมาเรื่อยๆ จนเลือดผมแบบ ไอเขาเรียกอะไรจากเลือดน้อยๆอ่ะ จนอีกฝ่ายเลือดน้อยตามเรามาแล้วนะ เอทันไปเลยครับ ปล่อยให้แฮร์รี่อยู่นานๆ เดี๋ยวเขาได้เลือดเยอะนะ จังหวะนี้คุ้มๆครับ คนข้างบนเนี่ยยังไงก็ตาย อ่า มีแฮร์รี่มาครับ มีแฮร์รี่มาเราเห็นแล้ว เรา Whiz Bang ใส่ไปเลยครับ แนวคิดเดิมนะ ปล่อยให้แฮร์รี่อยู่นานๆ เดี๋ยว เขาได้เลือดเยอะขึ้นครับ เราก็รีบฆ่าไปเลยนี่ แล้วจังหวะนี้ผมเดินหลอกไปหนึ่งทีครับ
Chinese Fireball Dragon.
ถ้าสมมุติว่าเจอกับแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมีจังหวะ move หลอกได้เนี่ย ให้ทำบ่อยๆนะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย เขาพยายามเล็ง อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เป็นธรรมชาติของ deck ครับ จังหวะนี้รู้เหมือนกันครับ move หมดแน่นอนต่างฝ่ายต่าง move หมดนะ เพราะฉะนั้นยืนนิ่งๆ โดน Whiz Bang ผมไปเต็มๆครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck แปดสิบเปอร์เซ็นต์ win rate ดัมเบิลดอร์การ์ดทองนะ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ win rate จริงๆ เพราะเราเล่นแค่ ห้า เกมครับ แล้วเราชนะได้ถึง สี่ เกมนะ หลังจากนั้นเลิกเล่นครับ ไม่งั้นเดี๋ยว win rate ลด <laughs> จริงๆ มันก็เป็น deck ที่เล่นได้นะ ต้องบอกจริงๆว่าเล่นได้จริงๆครับ แต่เพียงแค่ว่ามันคงไม่เก่งเท่าไหร่นะ ถ้าสมมุติว่าเลเวลไม่ได้เยอะกว่าอีกฝ่ายเนาะ ถ้าสมมุติว่า สิบแปด เท่ากันทุกคน แล้ววัดกันอะไรเงี้ย ยังไง deck ที่จัด combo มาก็ยังเก่งกว่าครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอกับคนที่เลเวลน้อยกว่า อย่างเช่นเรา สิบแปด ทุกใบ เราเล่น deck ไหนมันก็คงเก่งกว่า deck ที่เจอกับคนเลเวลน้อยกว่าอยู่แล้วครับ อ่า ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครอยากไปลองเล่นตามก็ลองเล่นตามกันได้ แต่อย่าหวังว่ามันจะชนะง่ายๆนะฮะ ถ้าดูจากเกมที่ผมเล่นเนี่ย ห้า เกมก็สะบักสะบอมทุกเกมนะ จังหวะชนะนี่คือเฉือนๆกันมาแบบ เพียงแค่เลือดหลักร้อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยครับ อยากเห็น deck อะไรต่อไป หรือแม้กระทั่งใน stream ฝาก stream ผมไว้ด้วยนะ อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ บ่ายสองเป็นต้นไป อ่า สำหรับ Harry Potter หรือจันทร์พุธศุกร์สามารถแวะเข้ามาดู stream ผมในเกมอื่นๆก็ได้นะ แวะเข้ามาพูดคุยเล่นกันครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ